สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาชมพระกันนะครับ มาชุดใหม่นะครับวันนี้ ออกแต่เช้าตื่นแต่เช้านะครับ ได้มา4ชิ้น4องค์นะครับผม นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่3เจดีย์1นะครับ เอาไวๆเอาเบาๆนะครับ ชุดนี้นะเอาเน็ตๆนะครับ <coughs> เอาเน็ตๆเอาละ 2,500 นะครับพร้อมส่งนะครับ กะจะตั้งทักองค์ละ 4,500 นะครับเดี๋ยวก็ต่อกัน ลดกันอีกเนาะนะครับเอาเน็ตเลยดีกว่านะ 2,500 นะครับไม่แพงแล้ว นะครับ เอาไวๆนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ บวกกำไรนิดหน่อยนะครับราคานี้ ไม่แพงแล้วนะจริงๆจะตั้งองค์ละ 4,500 นะครับ แต่ก็มาต่อมาอะไรกันอีกเนาะบางท่านก็อาจจะ ผ่านไปเลยเพราะว่างบไม่ถึงอะไรอย่างนี้เนาะนะครับก็เข้าใจนะครับ มันจะไม่ได้เสียกันเนาะนะครับ เอาราคาเปิดใจกันไปเลยนะฮะ ใครซื้อได้ซื้อนะครับเช่าได้เช่านะครับ มาอันนี้พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง เนื้อก็ จัดดีนะครับ ส่องให้ชมนะครับผม ปรับไฟหน่อย นี่พิมพ์เป๊ะเลยนะครับพิมพ์สวย พิมพ์สวยนะครับชมพระก่อนนอนนะครับใครยังไม่นอนทักมานะครับ เนื้อขาวๆแกร่งๆนี่ฮะ ใครดูแลชอบนะครับแอดไลน์ทักไลน์นะครับผม นะครับมีไลน์อยู่แล้วก็ทักไลน์มาแคปรูปแคป หน้าจอแล้วส่งมานะครับ ขอชมรูปเพิ่มเติม นะครับแสงเยอะไปหน่อย ปรับแสงแป๊บหนึ่งนะฮะ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับแอดไลน์มาก่อนนะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับแต่แอดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมทักไปนะครับ อย่าไปเม้นไว้หน้า ใต้กระทู้นะครับไปเม้นไว้มันจะคุยไม่รู้เรื่อง นะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันแน่นะครับไปเม้นไว้เนาะ อันนั้นเป็นช่องที่ให้คอมเมนต์กันเนาะนะครับ จะซื้อขายกันตรงนั้นไม่ได้นะครับต้องมี หลักฐานในการโอนการส่งของต่างๆเนาะนะครับ ไหนจะต้องส่งรูปพระให้ดูกันนะยืนยันว่าเป็นองค์เดียวกันนะครับผม นะฮะทักไลน์มานะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ฟอร์มสวยอยู่นะครับพระก็มีใช้มีล้างมาบ้างนะครับตามสภาพนะครับ พิมพ์สวย อ่ะนี่ ส่องให้ชมแล้วก็ซูมให้อีกทีนะดูเส้นบังคับพิมพ์ดิหูเป๊ะเลยนะครับ พิมพ์สวยมากนะครับ เอา 2,500 พร้อมส่งด่วนนะครับ ราคาถูกราคาเบาไปเลยนะครับไม่ต้องมา เที่ยวถามว่าลดกันได้เท่าไหร่นะ จริงๆพระฟอร์มนี้ผมจะเปิด 4,000 อัพนะครับ มาองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะหนาหน่อย เอา 2,500 เท่ากันนะครับ นะชอบองค์ไหนว่ากันไป เหมายกเลยก็ได้นะครับเหมายกเลยก็ได้นะครับ ไม่แพงแล้วครับราคานี้นี่องค์นี้หนาหน่อยนะครับแต่พระได้สวยได้เนื้อได้จัด นะครับเนี่ย ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ก่อนตัดสินใจนะครับ ดูรูปเพิ่มเติม ไอ้กล้องผมเป็นไรเนี่ย นี่ มันชักไม่ค่อยโฟกัสซะแล้วนะ ใช้งานหนักไปหน่อย นี่ ด้านข้างนะครับ ดูให้ชอบนะครับผมราคานี้ไม่ได้ประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ประกันว่าท่านได้พระองค์เดียวกันแน่นอนนะครับผม พิมพ์ใหญ่ชมด้านหลัง เนื้อจัดนะครับ นี่ฮะ จัดจ้านดีครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง ซูมให้ดูอีกที นี่ฮะ ชัดเจนไหมครับ นี่ฮะ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์อีกทีเนาะ2,500นะครับไวๆนะครับ โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นช่วงก่อนสิ้นเดือนนะ หลายท่านต้อง save ไปเป็นค่าใช้จ่ายนะครับปลายเดือน อันนี้ส่งเจดี ก็ได้เช่ากันในราคาประหยัดนะครับทักมาให้ไวนะครับ ส่งเจดีใหญ่วัดระฆังล่ำๆพระล่ำๆสวยๆนะครับ ฟอร์มสวยๆนะครับผิวหิ่งๆเลยนะครับตรงนี้ สวยคมชัดลึกเดิมๆนะครับ แบบนี้เมื่อก่อนผมจะขายอยู่ 7-8 พันนะครับสตาร์ท 5-6 พัน นะครับในช่วงนี้อย่างว่าเนาะนะครับ เข้าใจกันเนาะนะครับเอาที่มันพอมีกินนิดหน่อย แบ่งกันไปนะครับ FC นี่ฮะ ข้างสวย นะฮะความเก่า มีรอยตัดนะครับ กล้องเป็นอะไร นี่ฮะ นี่ จัดจ้านนะครับ ชมด้านหลังนี่หลังเป็นรอย กระดานนะครับรอยกระดาน โฟมสวยนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆัง 2,500 นะครับพร้อมส่งด่วนนะครับ 2,500 พร้อมส่งด่วนเอาซูมให้ดูอีกที เอาให้สะใจไปเลยนะครับ นะ ถูกใจทักมานะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับเอาให้ไวนะครับ มาอันนี้พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับซูมก่อน เป็นไง เนื้อคาบ มัน นะครับบอกได้เลยพระชุดนี้มันทุกองค์ นะครับสมเด็จต้องเล่นให้มันนะครับ FC นะครับ พิมพ์ทรงได้ความเก่า เนื้อมันนะครับต้องเล่นแบบนั้นเนาะสมเด็จ นะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม นะฮะ นี่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนื้อก็จะประมาณ แก่ปูนนะครับบางพรหมเนาะนะครับ สลับกล้องนิดหนึ่ง มันเป็นอะไรไม่รู้นะโทรศัพท์ผมไม่ค่อยซูมซะละ ใช้งานหนักไปหน่อยนะครับเครื่องนี้ก็ทำรายได้ไป 4-5 ล้านแล้วมั้งนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนี่จะครบปีแล้ว นะครับ ใช้งานคุ้มเลย นะครับ ใกล้ๆปลดระวางแล้วสงสัยนะครับ นะ อ่ะด้านหลังสวยนะครับนี่โอ้โห นี่เป็นไงเน่าเลยนะครับ มันผมก็เนื้อประมาณนี้เนาะเนื้อเขาจะไม่แน่นมากนะครับ เป็นโซนนี้นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม อ่ะ 2,500 พร้อมส่งด่วนๆนะครับ อยากได้ทักมานะครับดูให้ชอบก่อนนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้ครับ FC คลิปนี้ EP นี้นะครับ4องค์ จัดไปไวๆนะครับองค์ละ 2,500 นะครับ ราคานี้ ถือว่าถูกนะครับผมส่งนะครับผม ใจจริงอยากจะเปิดสักองค์ละ 4,500 นะฮะให้ต่อกันนะครับแต่ก็ นะครับมันก็ต้องมาต่อกันอยู่ดีนะครับเอาแบบไม่ต้องต่อเลยดีกว่านะครับง่ายๆ เปิดใจกันไปเลยนะครับองค์ละ 2,500 นะครับกำไรนิดหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ